กราบสวัสดีเที่ยวชมด้านด้วยนะ วันนี้ผมพุทธนะ วันนี้ก็อยู่ในรายการ PUD TV อีกแล้วนะครับนะ ก็ วันนี้ก็อยู่ในหน้า Google ครับผมนะ แล้วก็มีข่าวสารเกี่ยวกับวงการเกมให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันด้วยนะครับนะ แล้วก็อาจจะเข้ามาเพราะปกคลิปนี่แหละครับผมนะ ซึ่ง เกมในวันนี้จะไม่ใช่เกมแบบ พวกที่ผมเอามารีวิวเลยครับผมนะ จะเป็นแบบยิ่งใหญ่อลังการมากเลยผมนะ โอ้โห โอเคผม เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันเลยนะครับ นี่นะก็ข่าวเราก็จะอยู่บนนี้ผมกดคลิกเข้าไปเลยนะนี่นะฮะโอ้โหหลายคนอาจจะจำไอ้หัวทองนี้ได้ครับผมนะแต่ผมก็ไม่รู้จักนะว่าไอ้หัวทองนี่ชื่ออะไรครับผมนะ นี่ครับผมชื่อเกมนี้จะมีชื่อว่า Seven Deadly Sins Origin ครับผมนะเกมนี้จะเป็นเกมแนว MMORPG ครับผมนะซึ่งถ้าใครติดตามวงการเกมมาแล้วเนี่ยหรือติดตามช่องคนอื่นครับผมเขาก็รีวิวกันไปหมดแล้วนะครับนะแต่ว่าเกมนี้มันยังไม่ทันได้เปิดทุกคนเล่นครับผมนะก็ไม่ได้เปิด beta ไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับผมนะแล้วก็ไม่ได้ประกาศวันเกมออกด้วยนะครับนะนี่ครับผม ก็ เป็นเกมยังไงก็เป็นเกมแนว MMORPG Open World แหละครับนะก็จะเป็นเกมที่อิงเนื้อเรื่องมาจากในมังงะชื่อดังครับผมนะ ที่หลายๆคนเนี่ยคนไทยครับผมหลายๆคนเลย เรียกเกมนี้ว่า7บาปนะครับนะซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรผมก็ไม่เคยเข้าไปดูเลยนะผมก็ไม่ใช่แฟนการ์ตูนเรื่องนี้นะครับนะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้เลยนะครับนะ ก็ ถ้าเกมนี้มาเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะเล่นให้ทุกคนดูนะครับนะแต่จะเป็นแค่ part เดียวครับผมนะโอเค เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่ค่าย Netmarble เข้าไปสร้างเองเลยนะครับนะซึ่งคุณก็รู้นะครับว่าไอ้ค่ายเนี่ย มันทำเกมที่แบบยิ่งใหญ่อลังการออกมาหลายเกมเลยนะครับนะก็มีเกมที่มีกระแสล่าสุดนี้ก็เป็นเกมที่มีชื่อว่า Seven Knights ครับผมนะ ก็ชื่อเกมที่เรียกเป็นภาษาไทยก็7ดาบครับผมนะโอเค นี่นะครับผมนะ Netmarble ครับผมนะเป็นค่ายยักษ์ใหญ่ครับผมของประเทศเกาหลีใต้นะครับนะโอเค นี่ครับผมนะซึ่ง เดี๋ยวพี่น้องจะมาถามผมว่าเฮ้ยพี่ลงทะเบียนที่ไหนอ่ะนี่ครับผมนะตรงนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับผมนะ นี่นะSeven Deadly Sins Origin ครับผมนี่ครับผมนะมีลงทะเบียนทั้งใน iOS แล้วก็ Android ครับผมนะโอ้โหคือแบบสร้างเกมเดียวกะจะดังเลยครับผมโอ้โหนี่นะ นี่ครับผม นี่จะเป็นตัวอย่างเกมผมนะเดี๋ยวผมจะให้ดู ท้ายคลิปครับผม นี่ฮะ โอ้โหตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นมากครับผมนะ ซึ่งคนที่ได้เห็นเนี่ยก็จะคิดว่าเฮ้ยเกมนี้มันเป็นเกมค่ายเดียวกันกับเกมของมิโฮโยหรือเปล่าวะก็ไม่ใช่ครับผมนะซึ่งกราฟิกก็คล้ายๆกันเฉยๆนะแต่ผมก็ได้บอกแล้วนะว่าผู้บริการก็คือ Netmarble เองนะครับนะ นี่ฮะ นี่นะครับผมโอ้โหก็เกมนี้ครับผมจะบอกอย่างหนึ่งก็คือมีภาษาไทยด้วยนะครับนะ คือแบบคุณเปิดเข้ามาปุ๊บคุณก็จะได้เจอภาษาไทยครับผมนะไม่เจอภาษาอังกฤษแต่อย่างใดนะครับผมนะ นี่ครับผม ก็เป็นเกมที่ดีมากๆเลยนะครับนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู trailer เกมเลยนะครับผมหน้าจอเอ๋ยจงซูมนี่ฮะ
장난은 여기까지.
체크메이트! 날아가 버려라! 뼛속까지 태워주죠.
나 불렀어?
Thank you, 다이앤.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ trailer ของเจ้าตัวเกมของ7บาปนะครับนะนี่ครับผมนะซึ่งเท่าที่ผมฟังดูใน trailer เนี่ยก็เสียงเกมไม่ใช่เสียงของเกาหลีครับผมแต่เป็นเสียงเกมของญี่ปุ่นนะครับนะเสียงพากย์ของตัวละครครับผมนะเป็นเสียงญี่ปุ่นนะครับนะ นี่ครับผมนะซึ่ง หลายคนเนี่ยก็ตั้งตารอแบบใจจดใจจ่อเลยนะครับนะโอ้โหซึ่งกราฟิกเกมเนี่ยอลังการจริงครับผมนะโอ้โหทำไมผมถึงไม่พูดตอนดู trailer เหรอเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนแบบมีอรรถรสในการรับชมครับผมนะเดี๋ยวค่อยมาพูดตอนท้ายคลิปเอานะครับนะ นี่นะ สุดยอดเลยนะครับนะเกมนี้ก็เดี๋ยวรอมันมาก็อาจจะแบบดังกระฉูดเลยครับผมน่าจะเหมือนแบบ Genshin Impact ครับผมนะ เดี๋ยว ก็ข่าวสารวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับผมนะก็ ไม่ได้ดูเยอะแยะอะไรไปก็โอเคก็ นี่นะ ก็ ดูไว้เลยนะครับผมนะเกมนี้อาจจะขึ้นไปแบบ top 1ของโลกเลยก็ได้ครับผมนะใครจะไปรู้ฮะเดี๋ยวจะหาผมอวยครับผมนะโอ้โหไม่ได้ผมต้องลองไปเล่นเองครับผมนะเดี๋ยวลองเกมนี้เปิดเมื่อไหร่ผมอัดแน่นอนครับผมนะโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับนะเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ